You only get one?
สรุปฮีโร่ของฝั่งทีม KK888 นะ มี Dark Willow Muerta Treant Protector Puck แล้วก็ Legion Commander ฮะ ส่วนด้านล่าง aq tranform มี Warlock Tidehunter Skywrath มี Queen of Pain แล้วก็ Monkey King ฮะ
The Monkey King's gratitude is worth more than gold.
Today is just not your day.
AQ โดนกดดันนะ creep ไหลเข้าป้อมเยอะเกิน ฟาดไปหนึ่งทีกด Shadow Realm หลบแม่นายมีหลบเราก็มีหลบเหมือนกันอัดเข้าไปที่ Warlock นะได้ kill ไป first blood จากกายแต่
Yeah, Jax, I get it.
ว่า AQ ก็ได้คืนไปจาก
That was bad.
support Dark Willow เหมือนกันนะอ้าวจิงกูอย่างงี้ double kill ไปเลย สวยพี่สวยอีคิงเลเวล5เจอ Dark Willow อีกแล้ว ขอตีซ้ำๆย้ำๆลงไปฮะอ้าวแต่ว่ากด Shadow Realm หลบโดดใส่แทนนั่นตีจิงกูแล้ว แต่ว่ากด Curse Crown ลงไปอีกทีไหวหรือเปล่า MK หลบไปหนึ่งจังหวะฟาดขึ้นไปโดน buff หายไปแล้วอะดิ
Is mine.
นวดต่ออะนวดต่อขออีกสักทีนึงจิงกุเอาให้ติดเอา Shadow Realm หลบได้อะโอ้โหยอมแลกเลือดตัวเองในป้อมเลยเหรอซัดเขาในป้อมเลยเกินไปเปล่าวะ
But effective.
Warlock คงกาไปอะคุณเอ็กจะโดนอีกแล้ว Curse Crown ลงไปก่อนนะกด Shadow Realm หลบไม่ต้องการให้ติดจิงกูเองเนี่ยมังแบสลงไปทีแต่ว่าโดดมาหลังป้อมเดียวเฟเธอร์เปาอีกหนึ่งรอบควีนวอสข้างหลังครับหายไปเลย2 คนทีเดียว
Radiant's top tower's under attack.
มาถึงหลังป้อมเลยทีเดียว ควีน
Gather round.
รีมคอยลงไปฮะเลมอนแมสขวางมี Curse Crown ลงไปต่อฮะบิงหนีไปแต่ว่าติด Curse Crown อยู่มีใครตามหรือเปล่ามังกี้คิงโดดมา ตามฮะปักเป้าโซนให้กรีดไปหนึ่งทีบิงมาอัดที่ปักต่อแต่ว่า
Radiant's middle tower's not feeling the love.
Dark Willow มาขวางไว้
Killing spree!
ฮะสังเวยตัวเอง
Things would catch up with me.
แทนนะ
Dire's putting a hurt on Radiant's middle
God, I hate that run.
มังกี้คิงคิวแอนเตอร์คือเป็นไปเอาทั้งสะบัดทั้งกัสใส่อย่างงี้ดันเข้าป้อมตัวเองนะแต่จะไหวหรือเปล่าโดนลด
tower.
damage ไปเกินครึ่งแล้วยิงไม่เข้าเลยมานะควีนวอลล็อกเข้าไปก่อนนะบิงเข้ามาใส่อัดเข้าไปไม่รอดนะหนีไม่ทันนะมานะปั๊บโดนแน่ๆนะโดนเปิดจิงกูเอ้ยเปิดโอ้ my god Mystic Flare ลงหัวไปฮะเปิดวูคองฆ่าทีเดียวขอแบบ เบิ่มเบิ่ม
Radiant's middle tower is under attack.
ฮะ ไม่น่าใช่นะกัสแล้วก็สะบัดน้ำใส่ฮะตรงกลางมวยต้าวางคอที่ข้างบน ulti ยิงไล่ไปที่วอลล็อกก่อนหนึ่งตัวฮะควีนออกไปก่อนนะราเวทนะโดนไป2มวยต้าหมด ulti แล้วแต่ว่าไม่มีใครเติม damage ต่อนั่นเอง
Silence!
อ้าวโดนใบก่อนนะสกายโดนเอาคืนนะควีนมาแล้วไปที่วอลล็อกต่อเลยไหมดูเอลไปแล้วฮะได้ damage ไป18เอา Overgrowth ขัดไปก่อนนะไม่มีลาเวนะ4 วินาทีเฮ้ยจะจับปลั๊กตอนนี้ซะหน่อย ราเวทยังอยู่ฮะ โอ้โกเลมไปก่อนราเวทตามปิดด้วย
Dire's top tower is about to be Radiant's top rubble.
วีนอฟเพนะโซนิก เวฟหายไปเลย2คนในไฟเดียว LC พยายามจะกู้ไฟคืน แต่ว่าไม่ได้อะตามไปด้วยมวยใต้อีกหนึ่งคน LC วิ่งงงๆอะแต่คิงกูไอ้ คิงกูเอ คิวมาจัดการเทียมเรเตอร์มาด้านหลังไว้แทนนะ
What's the opposite of regicide?
งงให้เห็นไปที่ควีนอฟเพนวิ่งเข้าไปอันตีใส่ดูเอลไปแล้วอะมิสติกแฟนไม่เอา ไม่ได้ดาเมจนะเต้ก็ตายไปด้วยแต่ว่าโมยต้าเก็บคิว ไม่ใช่ดาวไปโลคนเก็บคิวคุยแล้วเพนให้ฮะ เห็นว่าแมสวางไปก่อนเกิร์สเทาไปอีกหนึ่งที โอ้โกลตีซัดไถโอ้โกเลมไปก่อนหนึ่งที แข็ง โซนิกเวฟปิดมวยต้าไปแล้วอะโอ้ดีพอยโดน3ไม่ใช่โดน2 AQ มาแล้วให้ AQ วางบูคองแล้วก็ซัดหมด หรือเปล่า
Dire's middle tower's taking a dirt nap.
ไม่ทัน เฮ้ย ได้ ไปแล้วดิ
Radiant's bottom tower is under attack.
Where the path branched.
ลุกหนี ตัดเข้าไปที่โอ้ my god แอลซีรูเอลแบบข้ามกลางโกเลมแล้วก็วูคองอะราเวทปิดท้ายเองรอดนะ แอลซีจะรอดหรือเปล่าโอ้ไม่รอดนะฟาดมาแบบ MK หายไปแล้วอุ้ยแต่ว่าพี่ปังก็เก็บคิวได้โมต้าหามุมยิงอยู่ฮะ BKB สวนแต่ว่า
Right where we want
เมื่อกี้คิงก็ BKB เหมือนกันมี Eye of Skadi แล้วด้วย เดี๋ยวเอกิสแบบเร็วรวดเร็วอะเอาปักมากลางวงลงตีเลยโอ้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 เกินปุยมุ้ยอะ ได้สกายราดก่อนตัวเองไปด้วยฮะ
Strange time to hibernate.
อ้าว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 ทิ้งแครี่เลยแครี่กูโดนนี่อย่างนี้โซนิกเวฟเอาเข้าไปฮะเรียบร้อย ปักต่อฮะขอญาตต่อปักขอญาตต่อแต่มานาไม่มีแล้วนะควีนโอเคสกิลหนึ่งลงไปอีกทีติดลิงเกนนะ AQ มา ติดยิงกู
Radiant's bottom tower is
ฟาดหมดเก็บ
The world
under attack.
หมด นะ
end now. It matters not to me.
โอ้ โหดุมากครับ พี่
Dire's top tower is about to be Radiant's top rubble.
ตัดที่ดาวิโลก่อนนะฮะ ไอตีดูเอลสวน ใน BKB โกเลมมาเบรกไว้หนึ่งจังหวะวูคองกลางอะตัดป้อมเลย เกินไปอะ MK คนเดียวอะ มวยต้าจะได้เล่นหรือเปล่ามิสติกแฟร์ลงมาที่หัวกด BKB แล้วก็อันติ เองไล่ยิงกันไทฮันเตอร์
Radiant's bottom tower must have been dizzy.
โอ้ยไม่รอดนะ มีหวาดอยู่หน้าบ้านเองสากิมเมอร์ให้สปอร์ตแบบโอ้ยกูจะเอาอะไรรอด หายไปหนึ่งคนแล้วบอลอกโซนิกเวฟมาขวางไว้ที่ โอเคปิ๊งออกไปได้ AQ ยังอยู่บนหัว NP ยังอยู่บนหัวคุณอยู่ หลบหนี รอดนะ ไฟจบลงแล้วมันเกี่ยว โอ
This might be the last look Radiant.
้ มังคีคิงอะ AQ อะคำว้าวกลับบ้านไปการป้อมก่อนกดซินว่าเอ็ดลงไปฟาดไปที่ LC มิสติกแฟร์ลงหัวไป เรียบร้อยครับกอน
Dire's middle tower looks to be
ไลท์ไปแล้ว
Who put you in charge of a
disintegrating.
มากันว้าว
legion?
ได้ครับ ไอเราเวทใส่ไปที่ดาวิโลฮะ
Dire's top tower is about to be Radiant's top rubble.
มังกี้คิงมา อยู่ตรงหน้าแต่ว่ามีหวาดเห็นมาก่อนได้เองแต่ว่าไม่น่ารอดนะพวกรถ ก่อน มวยตาโดนฟาดไม่นะอันติ BKB โกเลมลงหัวแล้วไง แล้วไงฮะ อ้าวเขาได้หูของก็ได้หายไปแล้วฮะมังกี้คิงได้คืนไป 1,200 อะโซนิกเวฟไปหนึ่งดอกเอ้ย
Into the
แล้วยังไงเอ่ย ปักยังรอดอยู่ครับคิ้วเสมอคิ้วตลอดไปคุณเอ็กซ์ฮะ แต่ว่าปักยังอยู่แต่พี่เทียนติดอยู่บนต้นไม้อยู่บนเสาสโลไปหนึ่งที แบดเดมใส่เองไว้แล้วก็ชาโดเรียมฮะอัด ไปที่โอ้โหหนึ่งข้อ LC บิงมาหาไม่เจอ ต้องการจะดูเอลพี่ไทยมากๆเรียบร้อยครับวอลล็อกหายไปแล้วพี่ไทยกัสโซไปล้างปั๊บไปแล้วแต่ควีนออฟเพนอยู่ใกล้ๆดูเอลไปเลยตรงนี้ไม่สนใจแล้ว
We weren't finished.
ไม่ได้แต่ก็ตายอยู่ด
I sleep
ี
with the fishes.
ไม่เห็นอ้าวพีเคพิซัดหัวเข้าไปดูเอลเลยครับ ต้องได้มา แล้วต้อง
Dire's bottom tower is under attack.
ได้ฮะ เกมมัน comeback ก่อนนะดูกราฟหน่อยก่อน37 นาทีโอ้ กลับมา40 50กลับมา50 50นะตอนนี้
Dire's bottom tower.
โมเมนตัมเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับใช่ครับ เกมมันเริ่มแบบ
Dire's middle tower looks to be disintegrating.
กลับด้านกันนิดนึงฮะ
Are scanning for enemies.
หลังจากที่
Dire's middle tower has fallen.
ซัดไปในไฟเอาดูเอลเข้าไปที่ ชอบเอาหรอกฮะ หายไปเลย อ้าว เล่นกันแบบ บายแบ็กกลับมาฮะเพราะคิวเองเหลือครบนั่นเอง พี่ไทยต้องการราเวทนะแต่ว่า มันเข้าไม่ได้ โดนเดนคอร์ดยิงดันออกมาเรื่อยๆฮะ
Dire's middle tower has fallen.
ปักห้าวเกินห้าวเกิน ได้ tower ไปนะ
Radiant's top tower's about to topple.
ไปเป็นหัวจะมีติดแฟร์ลงหัวไปคัดซ้ำอีกหนึ่งดอกกดชีฟขึ้นมา
Radiant's top tower's under attack.
ยังอยู่ เอจิจะมี50วิอันติยิงซัดเข้าไปทุกคนนะ ได้ damage ด้วยดูเอลเลย AQ ไง AQ คุณ AQ ไป
Dire's middle barracks are under attack.
มวยใต้ไหนวะมวยใต้ยังมีเอจิสอยู่ บอกเลยว่ายังมีเอจิสอยู่แต่คุณ AQ ขออนุญาตซัดนะ เปิดวูคองแบบโอ้ยจะเทมเน็ตตก
This means
ซาเวทแล้วก็วูคองอะมวยใต้มีเอจิสอยู่ ยังอยู่ในเขตวูคอง ยังไม่หมด BKB ออกนะแต่ใช้กดคาเด้งล็อกคาไว้
I'm sick of your face. Dire's middle barracks could use a friend.
เฮ
Door
้
5.
ไฟไว้เมื่อกี้ได้2ใบแบ็กจากไทยแล้วก็วอร์ร็อกนะเงินกลับไปอยู่ 1,500 ตายไป2ตัวคือตาดาวิโลแล้วก็มวยต้าเนี่ยแต่ว่าไม่ตารอดนะมีเอจิสนะ
Silence.
อ้าวปักมันก็อ่อยเก่งๆคุณด็อกกี้สไตล์อะ ยิงสิ่งแฟร์ลงไปแบบไม่โดนนะไม่มีสกิล
Dire's middle barracks are under attack.
แอะ รอด แฮะมีอ
Dire's middle barracks has fallen.
ู ล็อกที่รอดปะ วะ
Everyone's got a plan till you smash down their
ล็อกที่รอดปะ วะ
Dire's middle barracks
racks. Has fallen.
โหคิว ชอบ
I like where this is
คิวชิบหายมวยต้าไม่แคร์นะเมื่อไม่มีใครอยู่บ้านก็ขอญาตนะบ้าน
going.
หายไปเลยแล้วกัน
Dire's top tower ain't a tower no more.
ได้ tower เซสาม
Where's Dire's bottom tower?
ด้านล่างหนึ่งต้นนะยิงเร็ว แท้
Is Dire even watching? Their bottom barracks are under attack. Dire's putting up a barricade.
I see why.
นี่คิวพยายามจะจับปลั๊ก
You could
อย่างเดียวฮะไม่สนใจแล้วผีเสื้อตัวนี้มันน่ารำคาญนะ
use the exercise.
อ่าฮะผิวยังผิวอยู่ ยังผิวอยู่ฮะยังผิวอยู่
Gather round.
โดนเฮกเข้าให้สไปเองไปแล้วโซนิกเวฟขอให้คุณ
Radiant's courier has been killed.
คนเดียวฮะดูเอลไปที่ ไทฮันเตอร์อีกแล้วมีชนะ
I like this play.
ด้วยโอเวอร์โกรสกินจีอย่างสวยงามว่าจับเราคุมตัวต้อง
Absolutely together.
BKB เลยทีเดียวควีน บายไว้จากปักบายไว้จาก MK
Still time to win this.
มวยต้าของยังอยู่กด BKB ไปแล้วแต่ว่าเอ้ยว้าว
Will avenge me!
You thought that golem would protect you?
ปักบายแบ็กมา MP บายแบ็กมาฮะถ้าได้ก็คือจบ จบหรือเปล่าโอ้เคิร์สทาวลงไปที่หัวมังคีคิงฮะแต่ทีละลายหายปรุย
Plotting. We have revenge to mete.
AQ ได้
This is a good opportunity to learn.
วางมา อ้าวยังไงครับ ได้แบ็กหนึ่งฮะมีคนได้แบ็กครับหรือเปล่า มีอ๋อไม่มีใช่
Who knew Dire's bottom barracks had so many enemies?
ไม่ใช่คราวที่แล้ว sorry ฮะเงิน 3,000 เงิน 1,700 นะ
Dire's bottom barracks has fallen.
ปักก็พยายามจะปั่นป่วนประสาทของควีนออฟเพนนะมีเฮกใช่ไหมมีเฮกใช่ไหมเอ๊ เอ็กว่าไงจ๊ะ เอ็กว่าไงจ๊ะห่วงเวลา
Immortality.
มวยตาได้เอจิส แล้วนั่นเอง
Dire's middle tower is under attack.
อะ ห่วงเวลาห่วงเวลาสุดๆ
Double damage.
เฮ้ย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 ยังไงอะยูริฟายลงไปที่วอลร็อกอะเก็บคิวไปก่อนหนึ่งดูเอลอะมังกี้คิงบูคองกลางแบบ โอ้กลางกว้างมากแม่ มวยตาอยู่ไหนนี้ อยู่นอก เสียวูคองหรือเปล่าเสียวูคองหรือเปล่า BKB อะตามไปที่ LC ก่อน BKB เหมือนกันโอเวอร์โกรธสวยๆจากทีมที่อะโซนิกเวฟดันเข้าไปราเวทเต็มที่อะแต่มวยใต้ยังโดนเทลเบิร์ดอยู่ยิงใครไม่ได้ BKB อีกรอบมารีเฟเซอร์โดนเฮก ไอเทมอมตะของเกมนี้ วินวอล์กนั่นเองซินเวอร์เอท ซินเวอร์เอท
Dire's middle tower looks to be disintegrating.
ปักยังรอดอยู่หมวยตาวิ่งออกมานะพร้อมกับ double damage ยังไงฮะไม่ช่วยแล้วทิ้งเลยแล้วกัน คิวนะก็รอดเองแล้วกันนะ อยู่ไหนวะนะ เฮ้ยรอดว่ะเฮีย ไปแล้วดิ
The greatest
ไปแล้วดิ
of our eon.
รอดนะครับ เอาไม่แคร์วิ่งเข้าบ้านไปซัด MK เลยทีเดียวแบบนี้มันก็เกินอ๋อ Aegis จะหมด
This means nothing.
ลืมดูว่าเขามี Aegis อ๋อครับ หูของกลางอีกแล้วฮะแบบตรงกลางตรงกลางแบบนี้
Again.
ได้แบบเน้นๆนะทั้งเฮกทั้งโซนิกเวฟไม่ปล่อยให้กลับแล้ว ปากโดนใบอีกแล้วฮะถ้าแน่จริงนายก็รอให้ได้สิ
Silence!
รอดว่ะไม่แหละ
Radiant's middle tower's not feeling the love.
57K ตอนนี้ เงิน ก็31ต่อ35เงินหนึ่งก็เป็นมวยต้า39,000แล้วก็ลงมาเป็นมังกี้ คิงอะ
Radiant's middle tower is under attack.
เย้กลับมาห่างกัน 4,000
Radiant's middle tower has fallen.
ตามไปที่ MK MK ซัดน่วงซัดเต็มที่ไปที่ปากกากด BKB ซัดเลยทีเดียวเป็นญาติ อ้าวยังไงครับเนี่ยมีบายหรือเปล่าครับอีก50วินะขาดเงิน 1,200 ปักไม่มีบายแบ็กนะ เอ๊ะ เอ๊ะ
Radiant's middle tower is under attack.
เอคิว จะไปงั้นเหรอ
Radiant fortified their structures. Pretty good move if you ask me.
วูคองตีป้อมแม่
Radiant's middle tower's not feeling the love.
ฝั่ง KK เองก็สโมกอ้อมไกลๆอ้อมอ้อมอ้อม
Radiant's middle tower had a run-in with the Dire.
BKB เข้าไปซัดไปที่ ไอฮันเตอร์โซนิกเวฟเข้ามาสวนนะ รีเฟเชอร์หนึ่งทีหายไปแล้วอะมังกี้คิงโอ้ my god มังกี้คิงไม่มีบายอีก30 วินาทีเฮ้ยแต่มีตังอยู่ได้เปล่า
Here.
ได้เปล่า
Your path
หมดเลยหรือเปล่า
is decided.
เฮ้ยหาไม่เจอ
Dire's bottom barracks are under attack.
เอ้ย ได้ฮะ double kill ฮะ
May they sing.
อ้าวไปจ้าเอกับพี่กิมจินะโดนเฮกโดนใบมิสติกเฟย์กด BKB หนีออกไปก่อนโมยต้ามาซัดไปนะบิงแบบมาซัดขออนุญาตซัดทุกคนนะแต่กดมีไอเทมอมตะอยู่โกเลมลงไปที่โมยต้า BKB สวนขึ้น มา
Who knew Dire's bottom barracks had so many enemies?
LG PWF ใช้อีกแล้ว หูของมา จาก MK
Dire's courier has been killed.
กด
Anything good on it?
ไหวเปล่าไม่ไหวนะ LG
This is what I came for!
ญาติมาก่อนทีมคอยก็ไป3ตัวเน้นๆนะมังกี้คิงควีนออฟเพนหนีออกมาไม่ได้วัวโกรธมาต่อสวยงามมาก
I'll remember this.
มวยต้าโดนสตันนะแต่ว่าไม่เป็นไรยิงต่อแบบปักคออยู่ข้างในจ้าใครจะมาจ้ายังไงจ้าอันนี้โดนเทเข้าไปก่อนปักโดนเทเข้าไปก่อนแต่ว่าตีธรรมดา ก็ได้เรียบร้อย
Dire's bottom barracks are under attack.
แน่ PG เนี่ยฝั่งของ
Radiant victory!
KK888 เป็นฝ่ายชนะผ่านเข้ารอบเนี่ยนะเกม2เป็นโบ3ลืม มันมีโบ3ใช่ไหมวะใช่เป็นโบ3มีต่อเกม2ไง